อากปันนี่เดียวไรดอกเอาป้นเปียปเอปันนนี่ต่อกี่ต่อตาอะ้ตุยเตดนตาไุยเตดเน่งานปตาอะรตุยเตเน่ทไป่นตีหูดัดเต็้า พีเมตต้องมตซ้มอมเมต์ไปางนะครอะลองดูาลา,า,า,วาวเนี่ยเนาะภาคาติษธรราเียโจส่เช้าโจเนี่ยนี่ก่อนนะก,ก่อน

อาเอดี๋ยชมปตัวยน้อน้อานดีตางกนะูเท้เนีหยทีนี้ทาบยาไม่หาเนระดีอ่าแจงคาตีแจงคาตีแย่แห็งคาตีดิ่งกับปีเก่าเนาะ,นะป,ปีเก่ายดีป๊บป๊บเนหนีบนอลอมามเนาะหนีบนอเนาะอยู่ไรโดนลจิตอะได้ไลน์วตเตอเนาะ ဒါလည်းတွေ့တဲ့အငမ်းပါဒါလည်းတွေ့တဲ့တဲ့ထဲမှာပါတယ်မတိဘူးだっတဲ့လမ်းတဲ့လမ်းဒီအမေဒီစာကြည့်တိုက်နေဒီညနေဒီညဈာမျက်လုံးလိပလိုရယ်စင်းမလဲဆိုတော့အားလုံးစိတ်စားတယ်စောင့်ကြည့်ရမယ့်အရှင်းနေဖြစ်ပါတယ်ဒါလည်းအမေပါအစ်တတခိမား Thank you Jesus ဟုတ်လားကြင်ထန်ချိခရီးဖီသရယ် bây giờ chúng ta sẽ Mà nó nhiều tìm mình nhà tèo bia mưa tin là lâu mới bà đi mắng mấy người yêu quá Yeah, mình có mắm mắm

เออเพงาดเราเราเนี่ให้ารุมเมียวานนี้มวานนี้ชินเนี่เพงตัวที่แขนตัวทเราอมาตาลมยาดีเดียเลยนี่ตัวนี้เป็นงี้ว่า,า,าิจารณาสารลุยาสารลุ่มเน

嗯。好。Mm. Oh.

嗯，看，接着还能，那是太大了，没有地方，没有，那龙那龙没得聊，打雷闷死我，不知道啥菜的。 ใบในะช่งางเวทาน้องเขาไม่รู้ที่ชิดชั้นแม่นิตายแล้อยังไง่านะทเมนซาสกเยพดอาเซ่าเลกอาเซ่เวจีเมทเมนซา ก็คำเดียวนี่ยไม่จะมต,าต้านเนาะประกาศมาซิม,มันจะจะ,จะออกของฟ้ากัะรถเตี้ยรถคิดด่วนสันตาชาดอเองก็เล็คิดด้นวิดด้วสั่นตาชาดว้า,า,ดวา,า,ดวา,าว้าตีสตาาดสายอะไร สสัมผัส so ้นซ้ายอะเดสัมผัสเนื้ออารสซ้ายอะด็ดทั้งสองเนอะลำพูดท้าแต่ม่เนาะท้าเต่าเลยแต่ปปอจะดีมันเพียงล้วะอูขยันเนี่ยงกต่อ ก็พอมีนะข้าเนี่ยนะคล้วตลอดทั้ามสไซนเนี่ยเนี่ยมีนี่ยนะเ้ามีแล้นออดดนะโตรสั้นนะท้งมิสไซนบีน่าเอยอ่ยงมาเนาะ มันง่ายสียบูลยแบบพี่รูเลยตามเนียนเนสามเนียนเลยทุกทคือว่าทำมาู้คูที่หนุไมใเชิจันทราซูตัวแวลปีเนี่ยมาแล้วงยี่้เดียันิ้ชิมปาเะเนาะีครมซาตอเดน้าไปดนทำไมนงาบู่ เดาจยวอจ้านะอสลีนี่กระเอาสองน่ล่ะแค่คุเสียงับว่าจ่วนนี่มั้เนาะตรงใช้จ่วนนี่น,นะครับรวมนู้ว่ากูใช้สามลาีนี้นี่รลมนี้เนียัน,นี่เรางของกันทีจันเช่นแลนะ้มัเนาะงานยืดเ็มที่้ว เป็นสายอันนีว่ากูเชิดสารผู้ปิดใจนะมาปีมายริษัทระยะเรืยกูอย่าอเจ้าได้ตัวนี้รตในสี่บาทสี่ตในตาเจ้าทปีมานี้เนาะว่กูชิสารมาไวละรวยมนไล่บุญอารยไล่น้องชายแน่นองตายยาตันอืม ที no. Report, fish, ่จเนาะแล้วเรจะีมาเท้าที่โจ๋ทำอยู่เลยอนี้มันมันใจมันใจได้หรอเปอาเด้มาทราบที่บุบอกเรามาเนาะค่าตเลีเราเม่ไปดีสานาทราบแล้วมันอยู่มูที่จ้เนาะมันโจสงนลกวึตจันโน่ก็ไม่ใจรือกู้เก่าเนาะ น, yup. น่าจะกูอีจากกู้รม it ุสาแล้วมมติแทตาตาบนเลพีสายไทยไทยไนแต่เลพีจะคว้าปาะตอมเนียเล็บบ้างเสบยางกูคิต่มานเมช่จร่งเสียสันนเสนาเดาแต่ม่ชอบซาบเนาะ c e มโชซาอยอารูแล้วจมมาหลังตะเกงมาเนี่ยเนาะรมมานี้ยสำหรับ c e มตาซายเนีนว่าถ้าได้อสีได้หลมันกูไอจูบิวได้หาไรชีู่อารวนเุืนซ้ายเนี่ยบาดเพี้ยเด็ดยกตาตูเสร็จแล้วมันาแต่ามมิวมานีได้รูตัวดํามาเนี่ยเนาะอยู่อามาได้รูต่ม่เอาอย่ามาหนีได้รูดแตาไมไม่ชมีอ่ะ แต่มนซายดินิทาได้สารตะกั่ตาอ,อย่างเข้ามากุนมอย่ากนีมา,ามต้มยูม่นึเ่เดียวเจ้ากงอาจจะเปลี่ยนตู้หนึ่งจะจำใบยกกำมันเชื่อยูมานิดเดีแต่มนซาีเลเอกเราชมชยก,ชมมชยกาทุดานั้น ตาซาเป็นสีเปลีย่ยนตามไหมล่ะมาลงมาลงไหนแม่หนีเลยมั้ยน,นี่นะพนเจ้ามานี่นี่ยนะเป็นไส่ประเทต่ตทางๆระทศลมยยา คุณคิดลูงยังเนซาเ่ข้าขามมาจากมันจะ,นาาะนนาาได้ภาษายอะไรที่ผิดนม่ยอ่องไปเดวนเลาไปซานนะอ๋อว่า ベラマロメやなこうしだ。てらベラマ銭れもた。あ、てくか、あのてくかベラマ銭もしゃうわ。あ、ぴれれぞ銭れたうてあるちょ。ウェアサカ。あ、ぴへま、てなうぶうば。うぶない ন্যায় ぴぴたばのあぴれ。銭銭れたとあくの絶地らしょうたぞ。しょうそういてないねもと。お、あ、20かかなことくを漏れしゃいま。越りられしょうそう崩さめる。 อาจารย์ซีลิกคือจะนับว่ามันเป็นน้องมันมาทีิวเงยน้อยอะไรมาทิวเนาะแต่คู่มกูอยากเราจะสาโลวง่าตัวเองถ้า็นมาสาโลาสารลว่า่าตรวกูอยากพิจาราตันตัวงี้ได้แบบ่มันเนาะนะก็ไม่เช็ไปตกูยังเห็นเลยแต่ต้องใส่แจทามะแะทามาแต่ชีล่ามานโดยขยันเสมอ เดี๋ยวอ่านเลยว่าติดแบเนาะเก็น้อายเราูปนิ้วน่อันนี้จะมาเนี่ยแล้วเนเดอติแบบเนาะน้องชาเนี่ยพูดจาอะไรก็พิจารณาเายอยู่ดีๆเนนั้บอกว่า Mga mga na. Yung isa, siyang pabaliw. Tapiyat naman. Ayan, anong,